ครับสวัสดีครับทุกคนครับนี่ก็จะมาดูหน้างานนะครับมาดูในโซนด้านหลังก่อนนะครับด้านหลังที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นโซน แต่งพื้นด้วยหินเกล็ดนะครับหินเกล็ดก็จะมี แผ่นพื้นนะครับ แผ่นพื้นตัวนี้ก็ราคาตกประมาณเกือบ200 บาทนะครับ นะฮะ หน้ากว้าง40 เซนนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณ80 เซน นะครับหันไปดูหญ้าเทียมนิดนึงหญ้าเทียมปูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตกประมาณ200เบ็ดเสร็จรวมกรีนพัตต์กอล์ฟด้วยก็เกือบ300 ตารางเมตรนะครับ ใช้หญ้ารุ่นพรีเมียม3 เซนอายุการใช้งาน 5-7 ปีนะครับ บริษัทรับประกัน2 ปี ครับนี่สนามไดรฟ์กอล์ฟก็เสร็จเรียบร้อยตอนนี้รอแค่หลุม เหลือแค่หลุมมาส่งมาจาก Shopee ตอนนี้หาซื้อยากมากนะครับหลุมกอล์ฟ ความสูงประมาณ180 เซนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสนามกอล์ฟ ก็ต้องขอบคุณคุณเคียงนะครับที่ให้ความไว้วางใจ ทางร้านเรา อิฐประสานก็จัดเรียง อิฐประสานหมดไปประมาณ 1,500 ก้อนนะฮะ สวยงาม งบประมาณทั้งหมดนี่นะครับรวมๆแล้ว คิดเป็นเงิน ตกประมาณ 170,000 บาท นะครับรวมหมดเลย นี่ช่างก็เตรียมตัว ขนของขึ้นรถกลับแล้วฮะ นี่ส่วนพี่ชินเคของเราก็ นั่งเคาะตัวเลขอยู่ครับไม่รู้ใช้จ่ายอะไรไปบ้าง ขาดทุนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เข้าเนื้อไหมพี่ <laughs> เข้าเนื้อเข้าเยอะเปล่า <laughs> ช่างปวดหัวครับนอกจากทำงานแล้วยังต้องมาคิดตัวเลขอีกครับ <laughs> สวยงามนะครับหญ้าเทียมมองด้านนี้นะครับมองด้านนี้เป็นสีนี้เนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกด้านหนึ่ง ย้อนกลับเข้ามานะครับทุกท่านจะได้เห็นว่าเวลาย้อนแสงกลับเข้ามาเนี่ยเป็นแนวหญ้าเทียมที่เอ็นไปเนี่ย สีจะเป็นยังไง สีจะสดกว่ากันเยอะฮะ ว่าจะสวยไม่สวยบางทีอยู่ที่การติดตั้งนะครับนี่ฮะมองย้อนกลับมา หญ้าเทียมจะเป็นสีนี้ ขอย้อนแสงนิดนึงครับดูครับใหญ่ขนาดไหน ใช้เวลาดำเนินการทั้งสิ้นนะครับรวมวันนี้ด้วยก็ประมาณ7 วัน Detail ที่ยากของงานนี้คือ จริงๆไม่ใช่ยากฮะ เป็นเรื่องของ detail เป็น detail ที่ต้องใช้เวลานะครับคือเรื่องของอิฐประสาน เพราะเราจัดวางไม่ได้จัดวางเฉยๆนะครับวางก็คือเรียงตามระดับ N นะฮะเป็น2ชั้น นะครับด้านขวา2ชั้นด้านซ้ายชั้นเดียว ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสอบถามประเมินราคากันก่อนได้ เบื้องต้นเรามีหญ้าให้เลือกหลายเกรดนะฮะเกรดตั้งแต่เกรด จริงจริงต้องบอกเป็นเกรดพรีเมียมขึ้นไปทั้งนั้นเลยที่เราขายนะครับที่เน้นขาย AAA โรงงานเราก็มีแต่ว่าไม่ค่อยเน้นนะครับ เน้นไปที่ปูขึ้นมาแล้วลูกค้าไม่ต้องเสียอารมณ์ ที่เห็นแต่ backing ดำๆนะเพราะว่าบางหญ้าบางตัวปูเสร็จปุ๊บ โดนฝนโดนน้ำแช่หน่อยก็หลุดนะฮะแทนที่จะเห็นเขียวๆก็เห็นเป็นดำๆนะครับ ตัวนี้นี่เขียวชอุ่มเหมือนหญ้าเทียมเพิ่งเหมือนหญ้าจริงที่เพิ่งรดน้ำนะครับ ครับนี่ ทางคุณเคียงก็มาช่วยจัด ช่วยดูระยะนะครับ ระยะการจัดวางโต๊ะ นี่ แผ่นพื้นก็สวยงามครับแผ่นพื้นก็ ตกต่อแผ่นก็ประมาณ70กว่าบาทถึง80บาท นะฮะ ก่อนทำงานนะครับบางทีลูกค้าอยากได้แบบนะครับทางเราก็มีเขียนแบบให้ดูคร่าวๆนะครับเพื่อลูกค้าจะได้ ประมาณการแล้วก็ จัดวางส่วนต่างๆของพื้นที่ได้ถูก นะฮะเราจะวางให้ก่อนคร่าวๆที่เหลือก็ลูกค้าก็คอยแนะนำ นะครับ งานก็ออกมาสมบูรณ์นะครับงานนี้ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ร้านนะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรทิ้ง ช่องทางการติดต่อไว้ครับ นะครับสุดท้ายแล้วทีมช่างนี่ครับทีมช่างก็ กำลังจะ move นะครับย้ายออกจากหน้างาน จบสมบูรณ์ทำความสะอาดเรียบร้อย นะครับเสร็จหญ้าตัวอย่างหญ้าก็ลูกค้าขอทิ้งไว้นะครับก็เก็บไว้ให้ลูกค้า จบงานนะครับลูกค้าก็ happy นะครับ ทีมงานก็ happy ผลงานออกมาดีใครๆก็ดีใจครับทางเราก็ดีใจ ไปแล้วไปบ้านไหนต่อนี่ยังไม่รู้ครับต้องรอทุนลูกค้าทักเข้ามานะครับ <laughs> วันนี้นักร้องเกาหลีไม่มาด้วยนะนักร้องเกาหลีอะ เรียบร้อยครับจบขอบคุณครับ